บัดนี้ วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ หกสิบเจ็ด ของกิจกรรมสวดมนต์ความเพียรสอง มหาจักรพรรดิยอดรวย ข้าพเจ้าวราพรเจริญประเสริฐ รหัส สามหกหนึ่ง ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติ มีระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะ สุนันตุสัคคโมคทัง สักเขกาเมจรูเปคิริสิขรัตเถจริจันตริเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตรุวนะคหะ เคหวัตถุมหิตเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชรัทรวิสเมยคขันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตา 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 สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโรกธาตูหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปจิตาโหนติ ภควันตังทัสนายะ ภิกขุสังฆจะ อัตโขจตุนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโขภควา สเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโรกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปจิตาโหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ ยันนูมะ มยัมปิเยนะภควา เต นุปสังกมาเย เตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโต สันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตถโขตาเทวตา เสย ถาปินามภรวา ปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปัสสาริยะ ปัสสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาสาเว สุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปริโตปรุปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิเท อภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโย ปวนัสมิง เทวกายาสมาคตาอคันตัมหะ อิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะ อปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหัสสัง สมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวา อินทริยารักขันติปันทิตาติ อัตถโข อปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวา ขีรังเชตวาปริคัง อินทขีรังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติ สุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตถโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิ พุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติ อปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายัง ปุริปุเรสันตีติ อัตถโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเว ทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตัง ทัสนายะภิกขุสังฆัจจะ เยปิเตภิกขเวเอเหสุง อตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยธาปิไมหังเอตระหิ อาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตติยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเว เทวากายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังนมสิกโรธะภาสิสาภาสีสัสสะ ภาสิสามี ติเอวัม เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโต ปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโรกะ สิโรกมนุ กัสมากัสสามิ สิโรกมนุกัสสามิ ยัตถา ภุมมา ตทัสสิตา เยสิตาคิริคัมภรัง ปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัลลินา โรมัง โรมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุตา วิปัสสนมา วิปัสสนมนาวิรา พิยโยปัญจสเตยตวา วเนกปิรวัฏเว ตะโตอมันตยิสตถาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อมนุสสานะทัสสนัง อัปเปเก สตมัทธขุง สหัสสังอัฏฐสัตตริง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตมัทธขุง ทิสาสพาพุทธาอหุง ตัญจะสพพังอภิญญายะ ววัคคิตวานะจักขุมา นะโตอามัต อามันตยิตสัตถาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตติยสามิคิราหิอนุปปสุโส สัตสัตตสหัสสาวยักขา ภุมมากาปิรวัตวา อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ชสหัสสาเหมวตายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สาตา คิราติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง เวสสามิตตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสะ นิเวสนัง พิยโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิ รุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมัจจะทิสังราชา ทัตตรัตโถปสาสติ ขันธพานังอธิปติมหาราเช มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภหโว อินทมานา มหพลา อิทิมันโต ชุติมันโต นะวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวนัง ปุตตรัญจะทิสังราชา กุเวโรตัปปสาสติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภหโว อินทมานา มหพลา อิทิมันโต ชุติมันโต นะวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวนัง ปุริมทิสัง ทัตตรัตโถ ทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทัลมานาอัฏฐังสุ วเนกปิรวัตทเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัจจนิกาสทา มายากุเทนทุเวเทนทุ วิภูจะวิภูโตสห จันทโนกามเสฏโฐจะกินนุมันทุนิมันทุจะ ปนาโท โอปมัญโยจะเทโวสู จะมาตริ จิตตเสโนจะคันทโพ นโรราชา ชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริยวัจสา เอเตจัญเยจราชาโนคันธพาสหราชุภิ โมทมนาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภสานาคา เวสาราสหัจจะ ตัญชกา กัมพลสตราอาคู ปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติ นิพพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายะสาเตวนมัชฌป ปตา จิตตาสุปันนา อิติเตสมานัง อภยันตถานาคราชานะมาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวะหยันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตถา ชิตาวชิรหัตตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภา ตโร วาสวัสสเสเต อิทธิมันโตยสัสสิโน การกัญชามหาพิสมาอสุรา ทานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโท นะมุจีสห สตัญจะภริรันภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันนยหิตวาภริงเสนัง ราหุพัทธมะ ปาขมุง สมโยธานิภัททันเต ภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวา ปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยสสาสห เมตตากรุณาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหรีจะอสมาจะ เวยมา จันทสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยามาคูปรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวา อาคูมันทวราหกา วสูนังวาสโวเศโธระสัง สักโกปาคะปุรินทโท ทเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชรมัคคิสิขาริวะ อริทกาจะโรชาจะ อุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธัมมาจะ อัจจุตาจะอเนชกา สุริย รุจิราอาคู อาคูวาสหเวนัสสิโน ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานามหาสมนามมนุสามนุสุตตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูหระโยเทวา เยจะโรหิตวาสิโน ปารคามหาปารคา อาคูเทวายสัสสิโน ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานัง สุกกากรุมหารุณาอาคูเวค นาสาสห โอทาตคยหาปาโมกขาอาโคเทวา วิจักขณา สทามัตตตาหาระคชามิสกาจะยสัสสิโน ธนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามะ กัตถกาจะยสัสสิสิโน สัมพิตกา รามเศรษฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาคูปรินิมิตา ปรนิมิตา ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวกายา สัทเถเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะ ปวุตถชาติมัคขีรัง โอคตินนะมะนาสวัง ทักเขทักเข ทักเขโมคตะ รังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมโตจะ ปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติสิน สังสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาทิติทติ อุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโน ทัสเสตถะ อิสราอาคูปัจเจกวะ สวัตติโน เตสัจจะมัชฌะโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเก มารเสนาอภิกามิ ปัสสมะ ปัสสะกันหัสสะมัทธิยัง เอถะคันหัตถะพันธะราเคนะ พันธมัตถุโอ สมันตาปาริวาเรถะ มาโวมุจจิต ตะทะโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโน กันหะกันหะเสนังอเปสยิ ปานินา ตระมาหจะสรังกัตตวานะเพระวัง ยะถา ปาโวสโพสโกเม เมโคนะธนะยันโตสุวิชุโก ตถาโส ปัจจุทาวัตติ สังคุโธ อสมยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววิกตวานะจักขุมา ตะโตอมันตยิสตถาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง วีตราเค เคหิปกามุง เนสังโรมัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตสังคามา พยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ